ในวันนี้ผมติดอยู่ในโลกศูนย์บล็อก ได้ไงเนี่ยแต่ว่าเราสามารถอัปเกรดเกาะขึ้นมาได้และภารกิจของเราคือการตามหาเพชรและพวกคุณคิดว่าจินจะหาเพชรเจอไหมเขียนหนึ่งมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับและที่สำคัญพวกคุณอย่าลืมกดไลค์กันมาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วไปดูกันเลยโอ้โอ้เดี๋ยวนะพี่ตอนนี้เราอยู่บนโลกศูนย์บล็อกพี่ลองมองข้างล่างดูสิ
เฮ้ยจินเราจะตกแล้วเราจะตกแล้วระวัง
อ๋ อเดี๋ยวนะทำไมเราถึงไม่ตกอ่ะแล้วก็มีไข่อันนี้ด้วยเขาบอกว่าให้ตีไข่พี่ลองตีดูป่ะ
ไหนเดี๋ยวพี่ลองตีไข่ดูซิแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น1 2 3 ปึ๊บ
อ๋อโอ้
เฮ้ยจินพี่เก็บเลยนะเนี่ยมันร่วงลงมา
my god ซึ่งเขาบอกว่าให้เกิดเอาไข่ไปวางตรงนี้อย่างนั้นเหรอพี่ลองวางดูดิ
ไหนซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่วางไข่แสนแปลกนี่ตรงอะไรเนี่ยจินมันมีอะไรตดอยู่ด้วยเดี๋ยวดูดิเนี่ยเขียวๆเนี่ยเขียว
อ๋อ มันเหมือนกับว่ามีออร่าอะไรดูโอ้
ๆเฮ้ยจินมันนับถอยหลังอะมันนับถอยหลัง
โอ้ยอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น โอ
โอ้
my
my god
god เมื่อถ้าเกิดเราวางไข่แล้วมันจะเกิดเกาะขึ้นมาอย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วเราก็สามารถขึ้นเกาะได้พี่ลองดูสิ
เฮ้ยไหนดูสิเฮ้ยจริงด้วยจินดูนี่ดิมันมีกล่องอะไรอยู่ด้วยตรงเนี้ย
โอ้โหซึ่งกล่องเป็นกล่องคริสต์มาสด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอะจินทำไมถึงมีไข่อันใหม่ออกมา
ไข่มันเกิดอีกแล้วซึ่งเขาบอกว่าไข่นี้มันจะสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆได้เมื่อถ้าเกิดเราวางมันนะ
เราควรที่จะรูทของในอันนี้ก่อนไหมหรือว่าวางอันใหม่เลยล่ะจิน
ซึ่งถ้าเกิดเราวางเราจะต้องรอเวลา20วิงั้นเราฟาร์มของในเกาะนี้ก่อนเลยดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ช่วยจินเนี่ยตัดต้นไม้มาเลยบอกเลยพี่เซียนเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
โอเคเริ่มจากการ craft เป็นcrafting table ก่อนเลยดีกว่าโอเค อุ้ยนี่ไง เราได้ไข่มา2อันแล้วอะ
อุ้ยจินแล้วเราจะใช้มันยังไงอ่ะเรามีไข่ทั้ง2ใบเลยนะ
งั้นผมว่าเราตัดต้นไม้ก่อนเลยดีกว่าให้หมดก่อนนี้ให้หมดให้หมดให้หมดเลย
โอเคได้เราขุดพวกดินพวกอะไรไปด้วยไหมเผื่อได้ใช้อ่ะจิน
เราว่าทุบเกาะนี้ให้หมดเลยดีกว่า
ไม่ให้มันเหลืออะไรเลยสักอย่างเนี่ย
แล้วก็เหมือนจะมีไก่ด้วยนะซึ่งเราสามารถเอาไก่เป็นอาหารได้พี่จะฆ่าไก่ไหมอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้จับมาทอดทำลาบกินแล้วน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มา
จินว่า
เอาไม่ได้เหรอ
ถามคนดูดีกว่าว่าถ้าเกิดอยากให้เก็บไก่ตัวนี้ไว้ไหมถ้าเกิดพวกคุณอยากให้เก็บไก่ตัวนี้ไว้กดไลค์มาภายใน3วิข้างหน้า 3 2 1ซึ่งเหมือนกับว่าคนดูกดไลค์มางั้นเราเก็บไก่ตัวนี้ไว้ดีกว่า
กดเลยทุกคน โอเคได้เลยทำตามคนดูบอกแล้วกันนะ
โอเคเราตัดต้นไม้เสร็จหมดแล้วซึ่งเราวางไข่อันต่อไปเลยปะเราสามารถวางไข่ตรงนี้ได้แล้วก็มันจะสร้างเป็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้มีอีกอันงั้นพี่วางอีกอันเลยไหมพี่มีอยู่ใบหนึ่งจำได้ไหม
ได้พี่ต้องวางตรงกำแพงแถวๆนี้
อ๋อนี่ไงว่าทำไมมันถึงแบบว่ามีบล็อกว่างเปล่าให้พี่วางได้ด้วยเฮ้ยนี่ไงจินมาอีกเกาะหนึ่งแล้ว
ซึ่งเกาะนี้จะเป็นเกาะโอ้
โอ้ยเลเวลเลเวลเก็บเก็บเก็บ้
โอ
ว้าว
เขาบอกว่าเกาะนี้เป็นเกาะโอ้ที่แรงมากๆแล้วก็มีไข่อีกแล้วอ่ะแล้วก็มีต้นไม้เป็นซากุระด้วย
จินเอาไปเลยจินเอาไปเลย ว้าวจิน craft ไอ้ crafting table มาแล้วพี่ขอหน่อยสิเออจะไป craft เป็นขวานมาตัดต้นไม้ให้
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจิน craft ด้วยเป็นขวานจิน craft ไปที่ขุดดีกว่าเดี๋ยวเราขุดหินพี่ตัดต้นไม้เลย
จัด ไป อ๋อ ได้เลยเดี๋ยวพี่ตัดต้นไม้เองมาแล้วแมวอ่ะพี่เก็บแมวเอาไว้หรือว่า แต่ว่าฆ่าไปก็ไม่ได้อะไรหรือเปล่า
<laughs> งั้นเดี๋ยวจินลองวางเกาะต่อไปเลยดีกว่าแล้วก็วางอีกเกาะตรงนี้ด้วยนี่สองเกาะเลย
โอเค โอ้
ซึ่งได้เป็นโอ้โหแต่เป็นเกาะแบบเกาะไม้ถึงเวลาฟาร์มไม้ยาวๆอ่ะ
จัดไปอย่างนี้พี่จินคงต้อง craft ขวานมาช่วยพี่แล้วแหละ
โอเคโอเคหลังจากที่เราฟาร์มของมาอย่างเยอะยาวนานเราได้ของมาประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้จินหิวแล้วพี่มีอาหารหรือเปล่า
พี่ไม่มีเลยพี่ขอแอปเปิลบ้างส
เดี๋ยวิจินให้แอปเปิลไป2ลูกแล้วก็เขาบอกว่าเราสามารถวางไข่เพื่อที่จะลงไปลึกกว่านี้ได้เราลองวางเลยดูเปล่า
เฮ้ยมันมีแบบข้างล่างด้วยเหรอจินมันจะเป็นอะไรอะไรลองวางดูสิ
โอเค5 4 3 2 1
อุ้ย หนึ่ง
โอ
ว้าว
้ my god แล้วข้างล่างเหมือนจะมีวัวด้วยนะเนี่ยเราขุดลงไปเลยดีกว่า
ไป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 เดี๋ยวพี่ช่วยขุด
โอ้ซึ่งไม่ใช่วัวธรรมดาแต่เป็นวัวเห็ดอย่างนั้นหรอเราสามารถคาเป็นถ้วยเพื่อที่จะมาตักซุปได้หรือเปล่าวะ
ใช่เอ้ยจริงแล้วมีน้ำตรงนี้ด้วยดิเราน่าจะได้ใช้น้ำนะเนี่ย
โอ้ จริงด้วยแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีถังน้ำอ่ะเราว่าเรา ตกใจหมดนึกว่าตกโลก
อุ้ยอ๋อเออวันนึกว่าจะตก
โอเคขุดหินแล้วก็คราฟเป็นที่ขุดหินเลยดีกว่าเดี๋ยวจินคราฟไปให้พี่เอาที่ขุดไม้ไปเดี๋ยวจินขึ้นไป craft เป็นที่ขุดหิน
โอเคโอเค ได้เลยเดี๋ยวพี่ขุดรอจินก่อนนะ
โอเคตอนนี้จิน craft เป็นที่ขุดหินเสร็จมาเรียบร้อยแล้วขุดเหล็กก้อนแรกของเราเลยดีกว่าโอ
จัดไปส่วนพี่ก็ขุดนี่แหละไอชาไอแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ขุดน้ำหล่นลงมาแล้ว
้ วางก่อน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 
โอเคโอเคพี่ขุดถ่านมาแล้วพี่ขุดถ่านมามันจะมีกลางคืนไหมเนี่ย
ดูเหมือนกับว่าจะมีกลางคืนด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกาะทั้งหมดของเรามีเพียงแค่เหล็กหนึ่งก้อนเองอ่ะ
มันไม่พอใช่ไหมจิน
ใช่งั้นเราไปเกาะต่อไปเลยดีกว่าซึ่งจินจะวางข้างๆตรงนี้แหละ ฮึบแล้วก็โอเค โอ้ my god ซึ่งเกาะนี้ก็มีเป็นวัวเห็ดอีกแล้วอ่ะ
จินรอพี่ด้วยพี่ยังอยู่เกาะนี้อยู่เลยรอด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวจินขุดหาของรอ
อ๋อเนี่ยเอ้ยมันมีน้ำมาอีกแล้วนะเนี่ย
จริงด้วยซึ่งเกาะนี้ไม่เห็นจะมีของดีๆเลยอ่ะมีแค่หินอย่างเดียวงั้นเรา
จินได้เหล็กบ้างหรือเปล่าอ่ะ
ได้เหล็กมาแค่หนึ่งก้อนเองอ่ะทำอะไรไม่ได้เลย
อย่างนี้เราต้องไปอันต่อไปแล้วไหมอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอะจิน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะฝนตก
เฮ้ยจิน
โอ้ my god นี่ฝนตกแล้วก็เขาบอกว่าสิ่งก่อสร้างอันต่อไปเป็นสิ่งก่อสร้างที่แหลมากๆเลยแหละ
โอ้ยฟ้าผ่าด้วยอ่ะ
โอ้ข้างในนี้มีถ่านแล้วก็มีเนื้อเน่ารวมไปถึงมีไฟแช็กด้วย
โอ้ดีเลย
โอเคซึ่งเกาะนี้ก็ขุดหาของดูซิว่าจะมีเหล็กให้เราหรือเปล่าวิมีถ่าน
จินขึ้นมาดูข้างบนนี้สิทำไมมันมีไฟไหม้อ้าวหายไปแล้วเมื่อกี้มันมีไฟไหม้อยู่กลางอากาศ
ฟ้าผ่าหรือเปล่าอ่ะ
โอ้เป็นไปได้
แล้วก็ภารกิจของเราในวันนี้คือเราต้องตามหาเพชรให้เจอถ้าเกิดเราหาเพชรเจอเนี่ยภารกิจเราสำเร็จเว้ยพี่
โอ้จัดไปแล้วถ้าเกิดว่าเราตายก่อนที่จะเจอเพชรละจิน
เราก็จะไปสำเร็จยังไงล่ะแล้วเราก็จะแพ้
โอเคงั้นเราต้องห้ามตายเลยนะถ้าเกิดตอนคืนมันจะมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยจินพี่เจอเหล็กด้วย
อุ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยไหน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 โอเคเดี๋ยวจินขุดเหล็กให้ตอนนี้มี2ก้อนแล้วอุ้ยนี่ไง
มาขุดเหล็กตรงนี้หน่อย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ก้อนที่ 3
ก้อนที่ 3 โอเคเรามี3ก้อนเดี๋ยวจินไปคราฟเตาเผาเลยดีกว่า
จัดไป let's go
หลังจากที่เราได้ทำการฟาร์มของมาเนี่ยเราได้ทำการ craft เป็นที่ขุดเหล็กแล้ว
วู้ฮู้
ก็และเราก็ไปเกาะต่อไปเลยดีกว่าซึ่งจริงคิดว่าเราลองวางเกาะข้างล่างดูได้หรือเปล่าเนี่ย วางเกาะข้างล่างโอ้ยเราไม่สามารถวางเกาะข้างล่างได้เราจะต้องวางเกาะข้างบนนี้ให้ครบ10อันก่อนซึ่งเกาะต่อไปคือเกาะที่9เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นเกาะแบบไหนโอ้
เฮ้ย มันคืออะไรอะจิน ปุ๊บมาแล้ว
my god ซึ่งก็ยังเป็นเกาะปกติอยู่แต่ว่าพวกคุณจะต้องรอดูให้จบคลิปนะครับว่าเกาะอันสุดท้ายเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเพราะว่าที่บอกเดี๋ยวมันจะโหดแบบมากเลยเว้ยพวกคุณจะต้องรอดูนะครับแต่ก่อนอื่นเราฟาร์มเกาะนี้
ติดตามชมติดตามชม
ไปต่อเลยดีกว่าซึ่งเกาะนี้ก็จะมีเหล็กให้เราไหมเนี่ย
ดูเหมือนจะไม่มีเลยนะจินเอ้ยนี่ไงเหล็กเจอแล้วจินอยู่นี่อยู่นี่
ไหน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 โอเคขุดเหล็กเลยดีกว่าซึ่งนี่ก็เหมือนว่าเป็นเกาะปกตินะครับเราไปเกาะต่อไปกันเลย นี
Let's go
่ ก็เป็นเกาะเหมือนเดิม
เกาะเดิมจิน
แต่ว่าเกาะต่อไปเนี่ยเราสามารถวางลงไปข้างล่างได้แล้วนะเว้ย
โอเคแบบว่ามันต้องมีอะไรที่แปลกใหม่อย่างแน่นอนเลยใช่ไหมจิน
ใช่ใช่ซึ่งเกาะต่อไปก็อยู่ข้างล่างเราโอ้ โหคืออะไรอ่ะโอ้ไป
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นเหมือนถ้ำเหรอเนี่ยซึ่งเหมือนกับว่าถ้ำที่ลงมาลึกต่อกว่านี้อีกอ่ะโอ้แล้วก็มีทองด้วย
โอ้มันมีแร่อันใหม่ออกมาแล้วนี่เอง
ใช่ใช่แล้วก็คงจะต้องฟาร์มต่อไปเพื่อที่จะได้ไปเกาะลึกกว่านี้อีกแล้วซึ่งลึกกว่านี้ก็อาจจะมีเพชรให้เราก็ได้
โอเคเลยแล้วเมื่อเราเจอเพชรก็จะทำไมนะจิน
เราก็จะชนะยังไงล่ะ
วู้ฮู้ใช่เลย
และตอนนี้เราได้ไข่มามากถึง20กว่าชิ้นแล้วอ่ะพี่มีกี่อันแล้ว
พี่มีตั้ง28อันมีเยอะมากเลย
โอเคถึงเวลาลองไปสำรวจข้างล่างต่อกันเลยดีกว่าลงไปถึงเราฟาร์มของจนได้ชุดเกราะเหล็กเต็มตัวแล้วว่ะ
Let's go let's go อุ๊ยมันมีไม้อะไรอยู่ตรงนี้ล่ะจินเป็นไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
สิ่งด้วยหรือว่าข้างล่างนี้มันจะกลายเป็นโอ้มีเป็นโอ
โอ้
my
้
god มีไข่อีกแล้ว แล้วก็มีน้ำยาเพิ่มเลือดด้วย แล้วก็บริเวณนี้จินเหมือนกับว่าจะได้ยินเป็นเสียงแบบซอมบี้ด้วยนะพี่ มันอยู่บริเวณนี้หรือเปล่าวะ
จริงด้วยอ่ะดูดิมันเสียงแบบมีเสียงเขาเรียกอะไรนะแมงมุมด้วยอ่ะจิน
จริงด้วยหรือว่ามันอยู่ข้างบนหัวเราอะก็ไม่นะ
เออพี่ก็ยังไม่เห็นเลยเอ้ยเจอแล้วพี่เจอแล้วนี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหโอ้โหเกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งโอเคโอเคได้แล้ว
ตรงนั้นคืออะไรอะมีกระจกด้วย
จินจินพี่ได้ไข่แปลกอ่ะดูดิดูดิดูดิอยู่นี่อยู่นี่
วิ คืออะไรอะพี่ลองใช้ดูดิ
เนี่ย
มันคือไข่ มันคือไข่ที่สามารถระเบิดได้อย่างนั้นเหรอลองใช้ดูเปล่า
โอ้ โหไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดไปจินจินระวัง
อุ้ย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  บัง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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น โอ้ my
โอ้
god มันสามารถระเบิดแบบบล็อกหายไปได้หมดเลยอะแล้วก็
โอ้โหแล้วเราก็ได้บล็อกหมดเลยอะดิดูดิ
จริงด้วยแล้วเราก็ได้ของมาเต็มเลย
ว้าว
แล้วก็จินยังคงได้ยินเสียงซอมบี้อยู่แถวนี้นะมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
จริงด้วยเสียง monster เต็มไปหมดเลยอะจิน
โอเคจินว่าเราลองไปข้างล่างต่อดีกว่าซึ่งจากที่จินเห็นเนี่ยว่าข้างล่างตรงนู้นมีเป็นแบบเหมือนเป็นธรรมชาติด้วยอะไปกันเลยดีกว่า
โอเคไปไปไปโอเคโอเคน่าจะเร็วกว่าเนาะ
ใช่แล้วก็มี skeleton โอ้โอ้โอ้แล้วก็มีกบด้วยเหรอเนี่ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
my god แต่ก็ยังคงปกติอยู่แต่ว่าตรงนู้นเห็นปะมีเป็นแบบเหมือนถ้ำน้ำแล้วก็ซอมบี้ด้วยอ่ะ
จริงด้วยจินโอ้โหนี่เราลงมาลึกขนาดนี้แต่ว่าเรายังไม่เจอเพชรเลยนะจินสักเม็ดนึงอะ
จริงด้วยงั้นเรากินอาหารก่อนดีกว่าตอนนี้จินหิวละเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮสตรงนี้ด้วยโอเค
ในกล่องนั้นมีอะไรหรือเปล่า
มันไม่มี อ้าวพี่เก็บไม่อ๋ออ๋อจินพี่ล่วงพี่ล่วงพี่ล่วง
เอ้ย เติมพี่โลกไปไหนอะโอ้ my god แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิทำไมถึงมีน้ำแล้วก็เอ็กซ์โลโตเอ้ยจินมีไอ้กล่องอยู่ตรงนี้ด้วย
เฮ้ยจริงวะจริงวะจริงวะ
นี่นี่นี่อยู่ใต้เนี้ยโอเคโอเค
ซึ่งในกล่องนี้ก็มีเป็นถังน้ำปลาแซลมอนเหรอเนี่ย
โอ้โห
โอเคจินว่าเราไปฝั่งนู้นเลยดีกว่าไปเร็ว
โอเค let's go
เดี๋ยวนะแล้วตรงนี้มันคืออะไรอ่ะพี่ไม่เห็นเป็นแบบเหมือนเศษซากวิญญาณหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันมีตัวประหลาดอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าโอ้ยจินโอ้โห
อู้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 มันคือตัวอะไรอ่ะโอ้
monster เยอะมาก
my god มันคือ skeleton ที่โคตรโหดเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วก็มีเสียงซอมบี้อื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยจินรอบๆพวกเราอะ
จริงด้วยแล้วตอนนี้จินได้เหมือนเป็นเกาะโซ่มาที่ enchant ด้วยดูสิ
อุ้ยอย่างเท่ว้าว
ลงไปถึงได้เป็นเกาะระเบิดอีกแล้วหาที่หลบแล้วหาที่หลบแล้ว
เฮ้ยระวังระวังจิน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 
โอ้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  my god ทำไมทั่วทำไมมันฝรั่งเต็มเลยเนี่ย
<laughs>
แต่เหมือนกับว่าตอนนี้จะเป็นตอนกลางคืนแล้วเราจะต้องระวังขึ้นไปอีกอ่ะไม่งั้นเราตายแน่ๆ
ใช่เราห้ามตายสักครั้งเดียวเลยใช่ไหมจิน
เราห้ามตายเด็ดขาดไม่งั้นเราจะแพ้ยังไงล่ะ
เฮ้ยต้องระวังเข้าไว้
ว้า วแล้วพวกคุณคิดว่าพี่ทศกับจินจะหาเพชรเจอหรือเปล่าเขาไม่มาตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าเราใกล้ที่จะถึงข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างต่อเลยดีกว่าไปแล้ว
เฮ้ย let's go เฮ้ยจินพี่เจอแร่อะไรนะแร่ธาตุเอ้ยแร่อะไรวะ
อุ้ย
เขียวๆอะเขียวๆอะ
โอ้มันคือ emerald เหรอเนี่ยโอเค วางเกาะ
อ๋อ emerald
แล้วก็ลงไปสำรวจเลยดีกว่าว่าโอ้ my god
โอ้
ในกล่องนี้มียาฮิวอีกแล้วลงไปถึงมีไปตกปลาด้วย
เฮ้ยเราจะไปตกปลาที่ไหนได้อะตรงนั้นเลยเหรอ
นี่ไง <laughs> ตกปลาตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้มีกล่องซึ่งมีของปกติ โอ้แล้วก็โอเค ลงไปต่อเลยลงไปต่อเลยลงไปต่อเลย
เฮ้ย let's go let's go
โอ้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 คืออะไรเนี่ย
อุ้ยจินแย่แล้วพวกเราอยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างนี่มันมีแบบซอมบี้ใต้น้ำเต็มเลยอะเราจะตายไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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 พี่ดีก่อนดีก่อนดีก่อน
ระวังนะจินระวังจินระวัง เดี๋ยวพี่บังให้เดี๋ยวพี่บังให้เดี๋ยวพี่บังให้
ไม่จริงจะตายเยตายเยตายเยตาย
โอ้ยพี่จะตายเหมือนกันพี่จะตายเหมือนกันจินแย่แล้วแย่แล้ว
หาที่บัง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 โอ้โอ้โอ้เกือบตายเกือบตาย
โอเคโอเค อุ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไป
โอ้ my god จินเกือบตายตอนนี้พี่เกือบตายเปล่า
โอ้เมื่อกี้พี่เหลือเลือดครึ่งหลอดดีนะหนีมาก่อนอ่ะ
จริงเหมือนกันเลยเดี๋ยวจินฆ่าซอมบี้ก่อนฆ่าซอมบี้โอ้ my god
เดี๋ยวพี่มาช่วยพี่มาช่วยแล้ว
ซอมบี้ป่าใช้แรงโคตรแรงอ่ะ โอ้โอ้
นี่แน่นี่แน่
โอเคหมดแล้วหรือเปล่าวะ ยังเหลือเอ้ยยังเหลือเต่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้
ซึ่งในกล่องมี
โอ้ยเมื่อกี้พวกเราเกือบตาย
จริงด้วยซึ่งในกล่องมีเป็นหมวกเต่าพี่ลองใช้ดูเปล่า
เดี๋ยวนะของพี่เต็มอ๋อนี่ไงนี่ไงใส่หมวกดูสินี่ โอ้โหพี่เป็นหมวกเต่า
โคตรเท่แล้วก็ตรงนี้มีกล่องด้วยไปเปิดกล่องเลยดีกว่า
ไปไปไป
โอเคมี emerald แล้วก็มีน้ำยาที่สามารถทำให้เราหายใจใต้น้ำได้ โคตรดี
โอ้ยดีเลยสิ
งั้นเราปาเลยดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไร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 อะ
เฮ้ยจิน ระวัง ปลากระเป้าไม่ใช่มันเรียกว่าอะไร
โอเคเรามีน้ำยาหายใจใต้น้ำแล้วแล้วก็อู้ที่ตัวอะไรวะเนี่ย
ตีมันตีมันตีมัน
โหอึดจังเลยอึดจังเลยโอเคเรียบร้อยตายไปหนึ่งตัวเหลือตัวสุดท้าย โอเคเรียบร้อยตอนนี้มันตายหมดแล้วซึ่งในกล่องนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะงั้นเราลงไปข้างล่างต่อกันเลยดีกว่า
ไปไปไป
โอ้โอ้ยมีซอมบี้ทะเลทราย
ฮะข้างล่างลึกขนาดนี้มีทะเลทราย
พี่สู้ได้หรือเปล่าสู้ไหวหรือเปล่า
ได้ได้ได้พี่ไหวอยู่พี่ไหวอยู่
โอเคงั้นเราเปิดกล่องข้างๆเลยดีกว่า
เฮ้ยน้องนี่เสียงอะไรกำลังตุยไหมเฮ้ยเฮ้ยลาพี่เจอลา
อ่ะลาใต้น้ำเหรอ
<laughs> แล้วตอนนี้ก็มีไอ้นี่อีกแล้วอะจินแร่เนี้ย
โอ้ my god มีเป็นแปรงไว้ถูหาเศษซากดึกดำบรรพ์แล้วก็มีขวด XP ให้
โอเคเฮ้ยพี่อยากช่วยลาตัวนี้ก่อนมันจะตุยแล้ว
โอเคขุดบล็อกเร็วขุดบล็อกเร็วขุดบล็อกเร็ว อ่ะ
อย่าเอ้าไม
ไม่
่
ช่วยไม่ทัน้
โอ
โอเค
งี้เราควรลงไปต่อเอ้ยจิน <gasps> ดูนี่สิ
อะไร อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มาหาพี่มาหาพี่ แล้วจินลองมองไปข้างล่างดูนั่นอะไรอะ
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยจินระวังจินระวัง
ลองระเบิดดูป่ะเพราะว่าจินมีไฟแช็กนะพี่
ลองดูแต่ต้องอยู่ไกลๆมานะระวังนะ
โอ้ยอุ้ยไอ้กระต่ายกระต่ายกระต่ายมีพิษโอ้เกือบตายเดี๋ยวจินจะระเบิดก่อนนะหลบแล้วหลบเร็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 ว
ไข่มันก่อนแต่เรามีเยอะแล้วไม่เป็นไร โอเคเอาเลยเอาเลยจินหลบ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 
โอ้ my
อุ้ย
god และข้างล่างนี้ก็เหมือนจะมีเป็นเกาะที่เป็นน้ำแข็งด้วยอย่างนั้นเหรอคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยงั้นเราก็ลงไปอีกเราก็ลงไปอีก
โอเคซึ่งเกาะน้ำแข็งมันมีอะไรเนี่ย
เฮ้ยจินจินจินพี่เจออะไรพี่เจออะไรไม่รู้
พี่เจออะไรพี่เจออะไร
สีฟ้าฟ้าสีฟ้าฟ้าสีฟ้าฟ้านี่คืออะไร
ไหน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 
ไม่ใช่เพชรไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้ my god เราเจอเพชรแล้วเราชนะแล้วพี
โอ้
่
yes let's go
เรียบร้อยแล้วชนะแล้วแต่ว่าเราไปสำรวจข้างล่างต่อดีกว่าเป็นเกาะสุดท้ายซึ่งเป็นเกาะน้ำแข็งมีอะไรหรือเปล่า
โอเคมันใส่ซิมีอะไร
โอ้ มีเพชรอีกก้อน
โอ้จริงเหรอ
จริงจริงจริงเรามีเพชร2ก้อนแล้วแล้วก้อนนี้ก็หมดแล้วเรียบร้อยแล้วชนะแล้วพี่ let's go
วู้ let's go งั้นจินก็จุดนี่เลยจุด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 
โอ้โอ้ อ๋อแล้วพี่หายไปไหนเนี่ยช่วยด้ว
บ๊ายบาย
ย บาย
<laughs>